ก็มาคุยกันถึงวิธีการปฏิบัติพระกรรมฐาน ก็เป็นว่าพูดกันโดยย่อเพราะเก่าทั้งนั้น อย่าลืมพรหมวิหารสี่อันนี้อย่าลืมนะ ความจริงถ้านึกถึงพรหมวิหารสี่เฉยๆนี่ใช้ไม่ได้ คืออารมณ์ใจต้องทรงตัวคือหนึ่งเมตตาความรัก ความรักในที่นี้ต้องเป็นอัปปมัญญา ถ้าพรหมวิหารสี่โดยเฉพาะอยู่ในขอบเขต อยู่ในพวกพวกเราอยู่ในประเภทคนดี แต่ความรักของนักเดินกรรมฐานต้องเป็นอัปปมัญญาคือไม่มีประมาณใครก็ได้ ขึ้นที่ว่าสิ่งที่มีชีวิตจะเป็นคนหรือสัตว์เราก็รักทั้งหมด สองกรุณาความสงสารสงสารหมดอยู่เหมือนกัน สามมุทิตามีจิตอ่อนโยนไม่ฉาได้เสียใครใครที่ดีพอยินด้วยอันนี้หมดเหมือนกัน สี่อุเบกขาความเฉยถ้าสิ่งใดมันเกินวิสัยของเรา เราจะไม่ซ้ำเติมความทุกข์ของเขาเราจะวางเฉยไว้ก่อน อารมณ์สี่ประการนี้เป็นพื้นฐานใหญ่ทั้งทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมบารมี คือทานบารมีจะมีได้เพราะพรหมวิหารสี่ ศีลบารมีจะมีได้ก็เพราะว่า พรหมวิหารสี่ เนกขัมมบารมีจะมีได้เพราะพรหมวิหารสี่ ถ้าปรากฏว่ามีบารมีทั้งสามนี้ครบถ้วนปัญญาบารมีก็เกิด ถ้าปัญญาบารมีเกิดที่อย่างเดียวอย่างอื่นครบถ้วนหมด ก็รวมความว่าจุดใหญ่สำคัญจริงๆก็อยู่ที่พรหมวิหารสี่ เมื่อพรหมวิหารสี่ทรงตัวจิตก็เป็นสุข ตอนนี้ก็ไปแต่พูดถึงศีล ศีลก็อยู่สมาธิก็อยู่ เมื่อต่อไปเราก็มาคุยด้านสมาธิอีกมุมหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ในกรรมฐานสี่สิบ นี่คืออาโลกสิณ วันนี้เป็นวันของอาโลกสิณ อาโลกสิณแปลว่ากสิณแสงสว่าง ถือแสงสว่างเป็นพื้นฐานในการตั้งนิมิต เราจะใช้แสงสว่างจากอะไรก็ได้ แสงสว่างจากช่องฝาหรือหลังคาที่มีช่อง แต่เพียงว่ามองดูว่าจุดนี้ที่พื้นนี่มีแสงสว่างลงมามาถึงใช้ได้อันนั้นก็ได้ หรือแสงสว่างจากดวงจันทร์จากดวงอาทิตย์ก็ได้แต่ไม่ใช่จับดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ไม่ดูไม่ดูภาพนั้น ดูจากแสงสว่างในอากาศอันนี้ก็ได้ ถ้าเราจะพื้นใช้พื้นฐานในการปฏิบัติ จะเอาเทียนหรือว่าตะเกียงหรือหลอดไฟฟ้า ตั้งไว้แล้วเอาอะไรบังบังตัวโคมเสีย ไม่ให้เห็นโคม หรือไม่เห็นแสงไม่เห็นตัวเทียนแสงไฟที่เทียน ไม่เห็นเห็นแสงไฟที่ตะเกียง ไม่เห็นแสงไฟที่หลอดเห็นแต่แสงสว่างอย่างนี้ก็ใช้ได้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาโลกสิณ เป็นกสิณที่เป็นตัวต้นของทิพยคุยาน คือกสิณที่ให้เกิดทิพยญาณมีอยู่สามกสิณ ตัวต้นจริงๆคืออาโลกสิณคือแสงสว่าง รองลงไปเรียกเป็นสามารถทำได้เหมือนกันแต่ว่าหย่อนกว่าอาโลกสิณหน่อย ก็คือเตโชกสิณกับโอทาตกสิณ คือกสิณไฟกับกสิณสีขาว ฉะนั้นกสิณกองนี้เป็นตัวต้นของทิพยญาณจะต้องพยายามฝึกให้มาก เพราะว่าถ้าใครได้กสิณกองนี้ทิพยญาณจะแจ่มใสมาก เรื่องการขัดข้องในทิพยญาณจะไม่มี และถ้าหากว่าทำจนชินจนทั้งอารมณ์ทรงตัว เวลาที่ใช้ทิพยญาณคำว่าอารมณ์ทรงตัวก็หมายความทำกสิณให้เป็นฌาน แล้วก็ทำให้คล่องตัวนึกถึงเมื่อไรภาพกสิณปรากฏเป็นฌานทุกที ภาพกสิณที่เป็นกฏเป็นฌานก็เป็นแก้วแพรวพราวบริยับเป็นแก้วเหมือนกันเหมือนกันทุกกสิณ คืออันดับแรก ก็จับแสงสว่างที่เราใช้จากอะไรก็ได้ จากช่องฝาที่มีรูรั่วแสงลอดเข้ามาได้ก็ดี ช่องหลังคาก็ตามแสงสว่างจากเทียนแสงสว่างจากตะเกียงแสงสว่างจากหลอดไฟฟ้า แสงสว่างจากอากาศจับจุดใดจุดหนึ่งให้ทรงตัว แล้วก็ใช้คำนาว่าอาโลกสินังก็เหมือนกัน คู่กับลมหายใจเขาออกเหมือนกัน เป็นว่าใช้จนชินถ้าภาพนั้นเลือนหายไปก็ลืมตาดูใหม่ก็เหมือนกันทุกกสิณ อย่างนี้ต่อต่อไปถ้าภาพนั้นทรงตัวนานๆนานจนกระทั่งคิดว่าเราต้องการเห็นภาพนั้นก็เห็นได้ตามใจชอบ โดยไม่ต้องใช้นิมิตเป็นเครื่องนำ ไม่ต้องใช้รูปเป็นเครื่องนำ อย่างนี้ถ้าภาพจริงกับภาพเดิมเรียกอุปนิมิตเบื้องต้น ต่อไปอุปนิมิตนั้นจะกลายที่แรกเราเห็นแสงบางๆก่อนตามสภาพที่เห็น พอสมาธิดีขึ้น แสงจะเริ่มหนาขึ้นรวมตัวกันมากขึ้น หนักหนักขึ้นเห็นจะเห็นแสงเป็นกลุ่มคล้ายๆกับเป็นก้อน แสงจะหนาทึบ เห็นชัด ใครจะถามว่าแสงรวมกลุ่มก็ได้ยังไงใช้อะไรบังคับ ก็ขอตอบว่าแสงจริงๆไม่ได้รวมกลุ่ม มันมีสภาพตามเดิมแต่ว่าจิตเรามีสมาธิดีขึ้น จิตว่างจากนิวรณ์อารมณ์ความเป็นทิพย์ก็เกิดเห็นแสงชัดขึ้นนั่นเอง คือแสงจริงๆมันมีสภาพทึบไม่ใช่โปร่ง หลังจากนั้นเมื่อมีการรวมตัวกันแล้ว ต่อไปแสงก็จะกลายเป็นสีเหลือง เหมือนกันทุกสิน จากสีเหลืองก็มาเป็นสีขาว พอเป็นสีขาวเป็นแท่งทึบมีความชัดเจนมาก เรื่องความชัดเจนนี่มีความสำคัญ นี่ก็บอกกันมาทุกๆวันบางทีก็บางวันก็รีบก็มีคนอื่นเข้ามาผสม วันนี้เรียกว่าคนทุกคนที่นั่งอยู่นี่เคยปฏิบัติกรรมฐานมาแล้ว ก็พูดขอพูดให้ละเอียดสักนิดหนึ่งเพื่อความเข้าใจ คือว่าจิตของเราถ้าจะใสสะอาดมีความเป็นทิพย์สะอาดมากเห็นชัดเจนแจ่มใส ก็ขึ้นอยู่กับเหตุสามประการก็คือหนึ่งศีล เรื่องศีลเนี่ยอย่าให้บกพร่อง ถ้าศีลบกพร่องสมาธิมันรั่ว ฌานก็ไหล เมื่อศีลทรงตัวแล้วก็พยายามระงับนิวรณ์ ตอนนั้นจิตอย่าให้เข้าไปคบกับนิวรณ์เด็ดขาด ถ้าเราทำจนชินและการระงับไม่คบนิวรณ์ชั่วคราวมันไม่ค่อยมาสะดวกไม่ยาก จิตไม่นึกถึงนิวรณ์ เมื่อจิตไม่นึกถึงนิวรณ์แล้วก็ต้องใช้วิปัสสนาญาณช่วย ถ้าใช้วิปัสสนาญาณช่วยในความเป็นทิพย์ของจิตจะแจ่มใสมาก กำลังใจวิปัสสนาญาณก็ใช้ตามกำลังใจของตัวเองซึ่งมันไม่หนักนัก จะวิปัสสนาญาณแบบเบาๆก็ใช้อนิจจังทุกขังอนัตตา ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายของเราก็ดี ร่างกายคนอื่นก็ดี ร่างกายของสัตว์ก็ดี วัตถุธาตุต่างๆก็ดี มีสภาพไม่เที่ยงคืออนิจจัง มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น ต้องคิดตามไปให้มันเห็นไม่ใช่บรรยายเห็น แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆไปทุกวันร่างกายมันจะทรุดโทรมทุกวันค่อยๆแก่ไปแก่ไปแก่ไป การที่เรากินอาหารการบริโภค ก็เพื่อต้องการให้ร่างกายทรงตัว ถ้าไม่กินอาหารการบริโภคเข้าไปร่างกายจะไม่ทรงตัว สภาพอาหารเดิมหมดไปอาหารใหม่ไม่เข้ามาแทนที่ร่างกายก็ตาย ที่ร่างกายทรงตัวอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะอาศัยการสืบเนื่องเป็นสันตติคือสืบต่อกัน หมายความของเก่ามันจะหมดไปแล้วก็เติมของใหม่เข้าไปแทน เหมือนกับเครื่องยนต์ที่ต้องใช้น้ำมันเผา ถ้าน้ำมันเก่าจะหมดเราก็เติมน้ำมันใหม่เข้าไปมันก็ยังหมุน ถ้าหากว่าเราไม่เติมน้ำมันใหม่เข้าไปน้ำมันหมดมันก็ดับชั้นใด ร่างกายเราก็มีสภาพเช่นเดียวกันนี่มันไม่เที่ยง อาศัยที่มันไม่เที่ยงมันจะไม่มีการทรงตัวเราต้องการให้มันทรงตัว เราก็ต้องเหน็ดเหนื่อยประกอบการงานหาทรัพย์สินมาเพื่อเลี้ยงมัน ไอ้การเหน็ดเหนื่อยทั้งหมดในการหาทรัพย์สินเพื่อประกอบการงานต่างๆมันเป็นทุกข์ ตรงความว่าการเกิดมาพบความไม่เที่ยงแล้วก็พบกับความทุกข์ แต่ร่างกายของเราในสุดจะปรนเปรอมาขนาดไหนก็ตามในสุดมันก็ตาย ถ้าความเกิดความตายยังมีก็อยู่กับเราเพียงใด ถ้าเราจะเกิดชาติหน้ากี่ชาติ เราก็ต้องเป็นทุกข์อย่างนี้ อันนี้สมมติว่าเราจะโง่สักหน่อย คิดว่าถ้าเกิดเป็นคนฐานะอย่างนี้มันมีทุกข์ ถ้าเราเกิดเป็นมหาเศรษฐีอาจจะมีสุข ถ้าเกิดเป็นคนมีวาสนาบารมีใหญ่อาจจะมีความสุข ถ้าจะเกิดเป็นตระกูลพระกษัตริย์ถ้าเป็นมหากษัตริย์อาจจะมีความสุขถ้าเราคิดอย่างนั้น ไอ้นี่เราก็คิดด้วยความโง่เหมือนกัน คำว่าทุกข์ไม่เลือกฐานะของคนหรือศักดิ์ศรีของคน จะเกิดในคนฐานะเช่นใดก็ตามมันมีความทุกข์หมดเพราะทุกข์เกิดมาจากหนึ่งความไม่เที่ยงของร่างกาย คนทุกคนก็มีความไม่เที่ยงเหมือนกันสัตว์ทุกตัวก็มีความไม่เที่ยงเหมือนกัน วัตถุธาตุต่างๆก็มีความไม่เที่ยงเหมือนกันมันเกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็ค่อยเก่าเหมือนกันทรงไป และคนและสัตว์ทั้งหมดก็มีอาการป่วยไข้ไม่สบายเหมือนกันอาการป่วยไข้ไม่สบายเป็นมันเป็นเป็นตัวทุกข์ นี่มีการพลัดพรากของรักของชอบใจเหมือนกันการพลัดพรากจากของรักของชอบใจที่เป็นทุกข์ การที่มีความปรารถนาไม่ค่อยสมหวัง ถ้าอยากได้ขนาดโน้นมันก็มามันก็ได้ขนาดนี้ เราอยากได้มากมันก็อยากได้น้อยเราอยากได้ของดีมันก็ได้ของเลว เราอยากได้สีเขียวมันก็ได้สีขาวแทน มันได้มาเหมือนกันแต่เป็นได้ความได้ของประกอบด้วยความทุกข์เพราะได้ไม่สมใจนึก นี่ถ้ากำลังใจต่ำๆก็คิดตามนี้ด้วยวิปัสสนาญาณ ก็ตัดสินใจว่าถ้าการเกิดการตายยังมีอีกอย่างนี้อีกเราไม่พ้นทุกข์เราไม่เกิดดีกว่าเราไปนิพพาน คำว่าไปนิพพานให้จิตมันรักนิพพานจริงๆรังเกียจการเกิดจริงๆอย่างนี้จิตจะเกิดความสะอาดมากที่พยานแจ่มใส ถ้าคนที่มีกำลังใจใหญ่มีบารมีสูงใกล้เต็ม ก็ใช้ศัพท์ง่ายๆอย่างที่พระพระท่านบังสกุลตายบังสกุลเป็น อย่างที่พระบังสกุลตายบอกอนิจจาวสังขารา สังขารคือร่างกายทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโนเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไป อุปัชชิตวานิรุชันติเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เตสังมูปสโมสุโขกายเข้าไปสงบกายนั่นที่มีความสุข คำว่าคำว่าทางการเข้าไปสงบกายก็หมายถึงนิพพาน แต่หมายความขึ้นชื่อว่าการมีร่างกายอย่างนี้ไม่มีกับเราอีก มันจะมีชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายต่อไปชาติหน้าไม่มีนั่นคือเข้านิพพาน แต่จิตใจของทุกคนเป็นอย่างนี้ทุกพยานจะมีสภาพแจ่มใส แต่ถ้ามีกำลังใจละเอียดไปกว่านี้อีกนิดหนึ่งใช้ง่ายๆอย่างนี้พระท่านใช้ปสกุลเป็นว่าจิรังวัตยังกายโยเป็นต้น คุณแปลว่าอีกไม่นานแล้วหนอร่างกายนี้ก็มีวิญญาณไปปราดแล้ว ที่ไม่ช้าไม่นานจิตใจของร่างกายหรือวิญญาณของร่างกายนี่มันจะออกไปแล้ว ก็มันก็เป็นศพที่ชาวบ้านเขาทอดทิ้ง เหมือนกับท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์ เราก็นั่งคิดว่าร่างกายที่มันไม่ดีอย่างนี้มันจะพังอะไรก็เชิญพังสิ ถ้าเธอพังอะไรฉันจะไม่มีร่างกายอย่างนี้อีกฉันจะมีความสุขนั่นคือต้องการนิพพาน แต่กำลังใจของบุคคลด้านขั้นเดินเดินสมาธิ จิตใจมีกำลังอย่างนี้ เวลานั้นจิตจะว่างจากกิเลสอย่างยิ่ง จิตจะสะอาดที่สุดความเป็นทิพย์จะแจ่มใส หลังจากนั้นก็จับภาพอาโลกสิณ ที่เป็นแสงขาวสะอาด ยกภาพขึ้นมาให้ชัดเจนแจ่มใสก็ระวังตอนยกให้เห็นภาพ ถ้าเห็นภาพกสิณชัดเจนขนาดไหนภาพอย่างอื่นทั้งหมดเลยเห็นชัดเจนขนาดนั้น ตอนนี้เราใช้ใช้กันขั้นอุปจารสมาธิก่อนเมื่อขั้นของทิพยาน ถ้าต้องการดูอะไรก็นึกว่าขอภาพนี้จนหายไปภาพนั้นจะปรากฏแทน เพราะว่าถ้าเราใช้เพียงขั้นอุปจารสมาธิด้วยความแจ่มใสอาจจะน้อยไปนิดหนึ่ง ด้วยความมั่นคงอาจจะน้อยไปหน่อยหนึ่ง นิวรณ์อาจจะแทรกได้ นิอุปาทานอาจจะแทรกได้บ้าง เอากันให้แน่จริงๆคือยกจิตภาพกสิณให้เข้าถึงฌาน ก็เหมือนกันภาวนาไปดูภาพไปภาพจะกลายไปทีละน้อยละน้อยเป็นแก้วจะกลายเป็นแก้วเข้าไปทีละหน่อยละหน่อยละหน่อยก็ไม่แน่นักนะ แต่บางคนเขาเห็นเป็นแก้วแพรบพับทันทีทันใด บางคนก็ช้าสุดแต่กำลังใจ เห็นภาพกสิณเป็นแก้วอย่างคนที่เคยเจริญมโนยิทธิมาแล้ว ถ้าเคยจับภาพพระเจ้าแป๊บเดียวเป็นแก้วเป็นแก้วแพรวระยับ หลังจากนั้นก็ขออาราธนาว่าขอบารมีพระเจ้า ขอระหว่างนี้ต่อไปขอภาพอาโลกสิณนั้นปรากฏแทน ตอนนี้ภาพพระเจ้าจะหายไป ภาพอาโลกสิณจะเกิดแทนก็จะแพรวพราวระยับเหมือนกับภาพพระพุทธเจ้า ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่ากำลังใจถ้าแพรวพราวระยับนะ เวลานั้นจิตเข้าสู่ความว่าขีดของพระอริยเจ้า ถ้าเป็นแก้วใสเฉยๆนี่เป็นเกณฑ์ของฌานโลกีเป็นฌานเหมือนกัน ฌานสี่เหมือนกันแต่คนละขั้นเป็นโลกุตระฌาน สำหรับคนที่ไม่ใช่พระอริยเจ้าจริงๆก็เป็นเพียงว่าจิตเข้าสู่โลกุตระฌานเฉพาะเวลา ตอนนี้หากว่าเห็นภาพจะเป็นเป็นแก้วแพรวๆแทนภาพของพระรูปคนที่เจริญ มโนยิทธิแล้วเราควรจะได้กำไรเพราะกสิณทุกกองนี่ก็คือ มโนยิทธิภาพพระเจ้าก็เป็นกสิณ ถ้าเราฉลาดจริงๆอันดับแรก จับภาพพระพุทธเจ้าก่อน ทำทุกอย่างเข้าไปถึงภาพพระพุทธเจ้าเห็นเป็นแก้ว เพราะถ้าเราเห็นเป็นภาพพระพุทธเจ้าเป็นแก้วเนี่ยเราใช้ยาก เพราะว่าเราเคารพในท่าน เราต้องการอย่างนั้นเราต้องการอย่างนี้ ขอภาพพระพุทธเจ้าหายไปภาพนั้นเกิดแทนไม่ใช่มานาเข้าใจกายคิดว่ามันจะเป็นการปรามาส เราก็ไม่เอาเราหลบตัวนี้เสีย เห็นภาพท่านชัดเจนแล้วขออาราธนาว่าขอพระอุปสมองค์จงหายไปชั่วคราว ตอนนี้ไปขอภาพอาโลกสิณเกิดแทน เท่านี้ภาพอาโลกสิณก็ขึ้นแจ่มใสตามนั้น ถ้าเป็นแก้วใสจะลืมนวัดใจได้สบาย เป็นแก้วใสโดยเฉพาะเวลานั้นเป็นฌานสี่ในฌานโลกีดูลมหายใจเขาออกด้วย ถ้าไม่รู้สึกลมหายใจเขาออกเป็นฌานสี่ ถ้ายังมีรู้ความรู้สึกว่ามีลมหายใจออกก็เป็นฌานใดฌานหนึ่ง ไม่ได้ไปถึงฌานสี่ ก็เลยว่าว่าถ้าเป็นแก้วแต่นี้เราเห็นภาพเป็นแก้วแพรวๆก็เห็นชัดเจนมากเราต้องการจะเห็นอะไรล่ะ เราต้องการจะเห็นอะไรเราคิดว่าขอภาพกสิณนี้จนหายไปภาพนั้นจะปรากฏแทน เท่านี้นะทุกอย่างจะเห็น เหมือนกับว่าเวลาพระอาทิตย์เที่ยง ทุกอย่างจะชัดเจนแจ่มใสมาก โดยความจริงตามที่อาตมามีความรู้สึกได้เห็นชัดมากกว่าพระอาทิตย์เวลาเที่ยง โดยแสงพระอาทิตย์จะส่องออกมาเวลาเที่ยงเราเห็นชัด แต่ว่าใช้ภาพกับใช้เตอาโลกสิณเนี่ย ถ้าภาพอาโลกสิณแผ่ความยับจะเห็นชัดกว่านั้นอีกชัดเจนแจ่มใสมาก อย่างเทวดานางฟ้าพรหมหรือพระอริยเจ้าที่นิพพานแล้ว หรือพระพุทธเจ้าก็ดี ตามปกติเราจะเห็นบางๆไปบ้าง เราจะเห็นองค์หนานิดหน่อยบ้าง แต่ว่าใช้กำลังอาโลกสิณเป็นมาตราในเห็นเป็นเนื้อเลย เห็นเป็นเนื้อแต่ว่ามีภาพเป็นเนื้อใส สุดแล้วแต่พระองค์จะแสดงออกบางครั้งก็แสดงเหมือนมีเนื้อธรรมดาแต่สวยงามมาก บางครั้งก็เหมือนกับคนมีเนื้อเนี่ยไม่เห็นเงาแล้วเหมือนมีเนื้อแต่ใส แพรวพราวปริยับ นี่เห็นกำลังเต็มที่แต่เมื่ออาโลกสิณนี่ถ้าจะใช้กำลังวิปัสสนาญาณ พอใช้กำลังได้เต็มอัตราแล้วก็ดูสวรรค์ดูพรหมโลกดูนรกดูเปรตดูสัตว์ดูสัตว์ดิฉัน แล้วก็นั่งนึกดูไอ้สัตว์นรกเนี่ยมันมาจากไหน ก็คือพวกคนเรา แล้วก็เราก็อยากจะดูว่าเราเคยเกิดนรกขุมนี้ไหมขุมนี้ไหมดูมันทุกขุม แต่ละขุมมากี่ครั้งแต่ละครั้งทำอะไรไว้ย้อนดูภาพเดิม เรียกอตีตังสยาน ก็จะเห็นว่าเราเป็นมนุษย์ชาตินั้นชาตินั้นเราทำความชั่วอะไรไว้จึงลงนรกขุมนี้ก็จำภาพไว้ ว่าความชั่วประเภทนี้อารมณ์เลวๆประเภทนี้จะไม่มีกับเราอีก จำมันไว้ค่อยอดใจไว้ค่อยๆฝึกไม่ช้ามันก็ชินไม่เห็นภาพชั่วมาแล้ว มาดูเคยเกิดเป็นเปรตไหมเป็นสุรกายไหมเป็นสัตว์เดรัจฉานไหมอันนี้ไม่ต้องพูดมันเกิดกันทุกคน เกิดจะนับวาระไม่ได้ ก็จำไว้ว่าไอ้เศษของความชั่วมาจากต่อก่อตัวลงนรกนี่ไม่ดีเราไม่ทำต่อไปเป็นการสอนตัวเองง่ายเหลือเกิน ต่อไปก็ดูภาพสวรรค์ตั้งแต่ภูมิเทวดาแล้วก็เทวดาอากาศเทวดาทั้งหมดพรหมทั้งหมด ไล่ดูไปแล้วเราเคยเกิดชั้นไหนบ้างจะว่าเราเคยเกิดทุกชั้น เพราะอาศัยความดีอะไรก็จำไว้ ว่าความดีอย่างนี้เป็นความดีอย่างอ่อนทำให้เกิดเป็นเทวดาได้นางฟ้าได้พรหมได้ แต่ความดีประเภทนี้อ่อนมากเมื่อหมดความดีแล้วก็ลงมาเกิดใหม่ไม่ดี เราก็ดูนิพพาน พอนิพพานพับเข้าถึงนิพพานได้เราคิดว่าเราจะไปนิพพานในทำยังไง วิธีที่เราไม่โง่ เราก็เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าโดยตรง ไปทูลถามว่าไอ้บุญบารมีที่เราสั่งสมมาเนี่ยมันอ่อนตรงไหนต้องตรงไหน ถ้าบารมีไม่ดีเนี่ยมันขึ้นมาไม่ได้ แต่การที่จะมาอยู่จริงๆนะต้องอาศัยบารมีเต็มเวลานี้ต้องตรงไหนท่านจะบอก แล้วก็บอกวิธีปฏิบัติมาเลย เราก็ปฏิบัติตามนั้นอย่างช้าอย่างเร็วนี่มันก็ไม่เกินเจ็ดวัน อย่างช้าก็ไม่เกินหนึ่งเดือนมันก็ครบมันของไม่ยาก แต่ตามวิธีปฏิบัติจริงๆก็บอกอย่างช้าก็ไม่เกินเจ็ดวัน ถ้าอย่างเร็วก็ไม่เรียกว่าไม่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 ถึงสามวัน วิธีที่พระองค์ทรงแนะนำมาเพื่อปฏิบัติมันก็ครบถ้วนเพราะเรามีความมั่นใจ นี่การเจริญอาโลกสิณมีประโยชน์อย่างนี้ต่อไปนี่ก็ขอพูดเรื่องมโนยิทธิ วิธีการที่พูดมาแล้วทั้งหมดก็ใช้กับมโนยิทธิได้เลย ก็มโนยิทธิจริงๆก็เป็นอาโลกสิณ แล้วก็เป็นพุทธานุสติ แต่ว่าในเบื้องต้นอาจจะเป็นปิฎกกสิณก็ได้ เพราะอะไร เพราะคนที่เริ่มฝึกใหม่ๆเขาให้นึกถึงภาพพระพุทธรูปอาจจะเห็นเป็นสีทอง สีทองนี่สีเหลืองอันนี้เป็นปิฎกกสิณก็ใช้ได้ ไม่ผิด และการนึกถึงพุทธรูปเป็นพุทธานุสติ การนึกถึงสีเหลืองเป็นปิฎกกสิณ เพราะว่าโนยิทธิเป็นกสิณจึงฝึกกันได้ง่าย ถ้าไม่เป็นกสิณแล้วฝึกยากมันไม่มีภาพจับ ต่อไปเมื่อพิจารณาไปภาวนาไปหนักเข้าเข้าภาพพุทธรูปก็กลายกลายไปกลายเป็นแก้ว ถ้าเป็นแก้วใส อันนี้เข้าพื้นเขตของอาโลกสิณ ถ้าเป็นแก้วแพรวพราวเป็นระยับเต็มกำลังของอาโลกสิณที่ในในขั้นของโลกุตตรฌาน วิธีปฏิบัติ คือก็รู้ลมหายใจเข้าออกเวลาหายใจเข้านึกตามมนะมะเวลาหายใจออกนึกตามพระทะ ไม่ของไม่ยาก ขณะที่ภาวนาอยู่จงอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นขาด ให้ใช้กำลังใจควบคุมอารมณ์ให้ทรงตัว ให้ตั้งใจรู้เฉพาะลมหายใจเข้าใจออกจากคำภาวนาเอาเฉยๆแต่บังเอิญภาพจะมีอะไรเกิดขึ้นวับแวบเวลานั้น เป็นการบอกเหตุเออตรงตามความเป็นจริงเพราะท่านบอกว่าจิตเริ่มว่างจากกิเลส หลังจากนั้นเวลาที่ครูเข้าไปแนะนำ เวลาที่ครูเข้าไปแนะนำขอทุกคนหยุดภาวนาหยุดรู้ลมหายใจเข้าออก แล้วก็จิตใจตั้งใจฟังเสียงคำแนะนำเพราะคำแนะนำเป็นธรรมะ ขณะใดที่ฟังเสียงธรรมะแล้วพอใจในธรรมะเวลานั้นจิตว่างจากกิเลส จิตก็เริ่มเป็นทิพย์ เมื่อจิตเริ่มเป็นทิพย์แล้วก็เชื่อความรู้สึกของจิต ถ้าครูถามมาว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดอยู่ข้างหน้าบ้าง ถ้าบังเอิญจิตมีความเป็นทิพย์อย่างอ่อน มันจะมีแต่ความรู้สึกเพราะจิตไม่เห็นภาพ ถ้ามีความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีว่ามี ถ้าคนที่มีความจิตสะอาดปานกลาง จิตจะมีความรู้สึกเพราะว่าจิตเห็นภาพแต่ไม่ชัดนัก ไม่แน่ใจ ก็เชื่อความรู้สึกอย่างเดียวถ้าความรู้สึกของจิตว่ายังไงตอบตามนั้น คนที่จิตสะอาดถึงที่สุด เมื่อจิตมีความรู้สึกเพราะว่าจิตเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก ตอบตามภาพได้ ถ้าก็ถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตอบตามภาพตามความรู้สึกของจิต ท่านผู้นั้นแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึกของจิต หลังจากนั้นครูยังแนะนำให้ไปพระจุลามณีเจดีย์สถาน แล้วก็ไปวิวิพาน โดยมาก ถ้าได้ระยะแรกอาจจะอยู่แค่นี้บางคนที่มีการคล่องตัวก็ไปไกลกว่านี้ สำหรับคนเก่า อันดับแรกให้จับวิปัสสนาญาณก่อน ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าอจิรังวติยังกายโยเป็นต้น ให้คิดว่าอีกไม่นานนักร่างกายนี้ก็จะมีวิญญาณไปปราศแล้ว นั่นก็หมายความว่าไปช้าร่างกายนี้ก็ไม่มีวิญญาณคือจิตจิตและวิญญาณมันไปแล้วก็คือคนตาย มันก็เป็นร่างกายที่ชาวบ้านเขาไม่ต้องการ เหมือนกับท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์ จะสรรหาอะไรก็ร่างกายที่เราจะปรารถนามันต่อไป ขึ้นชื่อว่าร่างกายที่ไร้ประโยชน์อย่างนี้จะไม่มีกับเราอีก เราจะมีการเกิดและการตายชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ชาติต่อไปเบื้องหน้าไม่มีนั่นคือนิพพาน ทำจิตให้เป็นสุขแล้วก็ยกใจไปสู่นิพพานอยู่ต่อหน้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งใจนมัสการท่านด้วยความเคารพ ถ้าอย่างนี้ครูเขาแนะนำเขาแนะนำอะไรจะมีความคล่องตัวมากจะมีสภาพชัดเจนแจ่มใส ถ้าต่อนนี้ไปพระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจ หันหน้าทางพุทธรูปตั้งใจในการ สมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน